สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมการทำปลาร้าของแม่จ๋านะครับ ปลาร้าที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราถ่ายคลิปลงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คั่วลำนะครับ ส่วนผสมก็มีลำนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็มีปลานะครับ ตอนนี้เราเทเกลือลงไปแล้วนะครับ เราก็จะคลุกเกลือกับตัวปลานะครับให้เข้ากันนะครับ โอ้กลิ่นใช้ได้เลยนะครับ อันนี้แม่จ๋าก็คลุกตัวปลากับเกลือนะครับ ได้เข้าที่กันแล้วนะครับ นี่ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือลำนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้ทำปลาร้านะครับ เราก็ต้องไปคั่วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรองกากออกนะครับ แล้วแต่บางที่นะครับ บางที่เขาก็ใช้เป็นข้าวนะครับ แต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ก็ใช้เป็นลำแทนนะครับ เพราะว่าลำตัวนี้ครับที่เราจะใช้นะครับ มันจะมีกลิ่นที่จะหอมกว่าข้าวคั่วนะครับ เพราะว่าข้าวคั่วบางที่เราเคยไปซื้อกินนะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่แม่จ๋าก็เอาลำลงไปแล้วนะครับ นี่ก็คลุกลำกับตัวปลาแล้วนะครับ อันนี้คลุกมาเกือบเข้าที่แล้วนะครับ เห็นน้ำที่ออกไหมครับ น้ำตรงนี้นะครับ เป็นน้ำที่ออกจากตัวปลานะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ไม่ใช่การเติมน้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมแม่จ๋าถึงใส่ถุงนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะอาดของเราด้วยนะครับ เวลาเราทำปลาร้านะครับ เพราะว่าบางตัวอาจจะมีก้างนะครับ อาจจะทิ่มมือได้นะครับ ปลาร้าที่เราทำนะครับ เราแม่จ๋านะครับ จะมีการถอดเกล็ดทุกตัวนะครับ แล้วก็เอาผ่าท้องนะครับ เอาเครื่องในออกทั้งหมดเลยนะครับ เวลาทานนะครับ มัน จะได้ง่ายนะครับ จะไม่ได้ไม่มีแบบเกล็ดมีขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางที่เขาก็ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับ แล้วรสชาติมันก็จะแปลกๆออกไปนะครับ ตอนนี้เริ่มคลุกลำได้ที่แล้วนะครับ ดูสีปลาครับ นี่นะ ตอนนี้คลุกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่นะครับ อันนี้เราก็นำปลามาใส่กระปุกแล้วนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ทำปลาร้านะครับ นี่นะครับ มาดูสีสันของปลาร้านะครับ ตอนนี้ก็ใส่ไปได้ประมาณครึ่งกระปุกแล้วนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นเราทำปลาร้าแบบนี้ไม่ใช่พอเราใส่ข้าวคั่วเราจะทานได้เลยนะครับ ต้องใช้เวลาระยะเวลาอีกนะครับ เห็นปลาตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือนถึง1 ปีเลยนะครับกว่าจะ ได้ปลาร้า1กระปุกนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ปลาไป จนเต็มกระปุกแล้วครับ ต่อไปเราจะเอาน้ำนะครับ น้ำที่เห็นนี่คือน้ำที่ออกจากตัวปลานะครับ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะถอดถุงออกนะครับ เพราะว่ามันจับทัพพีไม่ถนัดนะครับ นะครับดูสีของน้ำนะครับ พอเราใส่ปลาร้าเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ถึงขั้นตอนการปิดฝานะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าปิดฝาแบบไหนนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีหนอน บางคนก็ปิดแบบหลวมๆนะครับ ส่วนมากก็จะปิดฝาก็จะปิดให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ มีพวกขี้แมงวันพวกนี้นะครับ ที่จะเข้าไปเป็น หนอนได้นะครับ อันนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาร้า1กระปุกนะครับ ตั้งแต่ทำมาก็เป็นอาทิตย์แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มทำนะครับ แล้วก็ กว่าจะได้ทานกันอีกทีก็รอนะครับ6 ถึง 1 ปีแล้วนะครับ สำหรับปลาร้ากระปุกนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ